สวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อยู่ช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรนะนอกจาก งานการเกษตรในสวนนะฮะ วันนี้เรามาดูสวนฝรั่งนะ สวนฝรั่งของเราเป็นสวนกิมจูนะครับกิ่งตอนเอาไว้นะฮะวันนี้เรา จะตัดกิ่งตอนนะวันนี้ ยังไม่ได้ห่อนะ กิ่งตอนนะนี่ ตอนมาหลายกิ่งนะ เราจะทำการตัดนะฮะ สวยนะกิ่งนี้ดอกนี้ไอ้รากอันนี้นะฮะตุ่มนี้ รากเต็มนะ โอเคครับทำการตัดเลยนะครับ เอาไว้ชำนะชำก่อนนะ ชำลงถุงก่อนนะในการตัดนะ เมื่อตัดแล้วเราก็มาทำการตกแต่งกิ่งนะ กิ่งนี้กิ่งยาวนะ เรามาเลาะกิ่งเล็กๆออกนะ เราทำการเลาะกิ่งเล็กๆมันออกนะ เราออกให้หมดเลยนะ แต่กิ่งไปปลายนะ เราอยู่แค่นี้นะ อันนี้เราก็เอาไปทำการไปแช่น้ำเอาไว้นะครับ นี่ครับเราได้หลายกิ่งแล้ววันนี้6-7 กิ่งนะ6-7 กิ่ง7 กิ่งนะแช่น้ำไว้ก่อนนะ ให้เขาอิ่มน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลงถุง โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะ เราก็มาการเตรียมดินนะ ส่วนผสมของดินนะมีแกลบดำ1ส่วนกับดิน1ส่วนนะ เท่าๆกันนะอย่างละ50 50 ลองใส่ก้นถุงนิดนึงนะ อันนี้ต้นของเรานะฮะ จะทำการแกะนะแกะถุงแกะเบาๆนะฮะ เบาๆมือนะ อย่าให้มันโดนรากนะ อย่าให้รากมันช้ำนะ <coughs> มันจะมีอยู่ในลักษณะนี้นะ ลงเลยนะ ตั้งตรงกลางนะตรงกลางถุงนะ ให้รอบข้างให้เต็มนะ กดนะกดมาข้างๆนะ ข้างๆให้เต็มนะถุงค่อนข้างใหญ่นะถุงนี้ ผิดเบอร์นะ ถ้าไม่มีแกบดำก็ใช้พวกขี้เถ้าก็ได้ เถ้าแกบเลยขี้เถ้า ตาม เตาถ่านนะ ผสมกับดินนะ ป้องกันเชื้อรา โอเคครับนี่ครับ กดให้แน่นนะกดข้างๆอย่างนี้นะ กดลงข้างนะฮะกดลงข้าง ข้างให้แน่นนะ ตั้งลำต้นให้ตรงนะ โรยโรยเข้าไปโรยโรยเข้าไป โอเคครับใช้ได้แล้วครับแค่นี้นะ นี่ในการปักชำของเรานะ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มๆนะ จากนั้นก็ประมาณอีก2 สัปดาห์แล้วก็ลงหลุมได้นะ ดูว่ามันไม่เฉาไม่เหี่ยวไม่อะไรนะ เอาไปวางที่ร่มๆนะ มีแดดส่องถึงลำไรลำไรนะ อย่าแดดจัดนะฮะ เอาไว้ที่ร่มๆดีกว่า ถ้ามีโรงเรือนก็ไว้ในโรงเรือนได้นะ โอเคครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ